คนแปลงร่างคนนี้อดีตเขาเคยลดความอ้วนมาหลายครั้งลดแล้วลดอีกไม่สำเร็จสักทีลดผิดวิธีจนน้ำหนักโยโย่พุ่งไปถึง110 กิโลแต่จุดเปลี่ยนก็มาถึงเป็นคำที่กระแทกจิตใจครับเป็นผู้ชายต้องดึงข้อให้ได้ไม่งั้นเสียชาติเกิดและนั่นคือจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ของผู้ชายคนนี้ฉานคนแปลงร่างครับ ว้าว110
นะครับ
โล
ใช่ครับ
ตอนนี้กี่โลครับ
ตอนนี้ประมาณ70ครับ
โคตรหล่อเลยอะตอนนี้กลายเป็นแบบเกาหลีมากเลยอะหล่อเลย
ขอบคุณครับ
70 กว่าก่อนที่จะมาแปลงร่าง110 กิโลเราใช้ชีวิตยังไงมันมีอุปสรรคมันมีปัญหาอะไรไหมฉาน
อุปสรรค ผมอ่ะเป็นคนที่อ้วนตั้งแต่เด็กจนโตครับเพราะแบบเป็นคนที่เกิดในครอบครัวที่ป๊ามาเป็นคนจีน
อ่ะฮะ โอเค
แล้วเขาทำอาหารอร่อย
อืม
บ้านผมมี4คนคืออ้วนทั้งบ้าน
หมายถึงพี่น้องเหรอครับ
ใช่ครับแล้วก็ตอนช่วงมหาลัยคือเวลาเดินทางไปมออย่างเงี้ยผมก็จะนั่งรถตู้ไปใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
ผมก็จะไปแอบหลังสุดเวลานั่งรถไปมอผมจะอยู่แถวพระราม2อะครับนั่งไปจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง
อ่าฮะ อืม
ผมแบบหลับตั้งแต่ขึ้นรถไปจนไปถึงมอบางทีผมกลนอ่ะยังได้ยินเสียงตัวเองกลเลย
โอ้
แล้วคือแบบผมก็รู้สึกว่าแบบมัน
แล้วเคยมีใครสะกิดเราไหมแบบว่าน้องๆอะไรเงี้ย
บ่อยมากครับบ่อยมากน้องครับช่วยช่วยเบาหน่อยอะไรวันนี้ก็มีบ่อยมากๆเขินครับวิธีแก้เขินผมตอนนั้นก็คือหลับต่อ
แล้ว รู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น หลับต่อ
ใช่
แต่ไม่กรนแล้ว
กลอยู่ดีครับ สั่งข้าวขาหมูอย่างเงี้ยจะเป็นข้าวขาหมูพิเศษ
อืม
ไม่เอาเนื้อ
เอาแต่หนัง
เอาแต่หนังใช่ครับแล้วขอน้ำราดเยอะๆกะเพราก็ต้องหมูกรอบไปแล้ว
อืม
แล้วหมูกรอบไม่พอขอโปะเป็นไข่เจียวหมูสับด้วยแล้วก็หมูกระทะแทบจะเป็นแบบอาหารเย็นทุกๆวัน
ก็เลยพุ่งไปถึง110
ใช่ครับ
แล้วตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างกับตัวเองที่เราน้ำหนักเยอะขนาดนั้นนะ
มันใช้ชีวิตลำบากอะครับคือเหมือนแบบผมส่วนตัวเป็นคนที่เป็นภูมิแพ้ด้วย
อืม
พอเป็นภูมิแพ้อย่างเงี้ย
อือหือ
คือนอนอะผมไม่รู้ว่าผมกดไหมแต่คือตื่นมาคอก็จะแห้ง
อือหือ
เสียงก็จะแบบไม่ค่อยมี
อ้าปากตลอดเวลา
ใช่ครับเวลาไปไหนเงี้ยมันไม่มีความมั่นใจในตัวเองอะครับ
อืม
คือเหมือนแบบเดินไปไหนคุณก็จะเรียกแต่ไอ้อ้วน ไอ้อึ่ง ไอ้ตุ่มซึ่งมันเป็นคำที่ผมเคยได้ยินมาตลอดทั้งชีวิตอะ
แล้วคุณรู้สึกยังไงกับคำพวกนี้
ช่วงแรกๆก็ชินครับ
อืม
มันจะไม่ชินตอนไหนรู้ไหมครับตอนที่ผมกำลังตั้งใจจะลดความอ้วนเหมือนแบบคำเดิมๆที่เราได้ยินมาตลอดชีวิตอะครับ
อืม
คำพวกนี้มันจี๊ดมากผลกระทบที่ทำให้ผมพยายามลดความอ้วนมาตั้งกี่รอบสุดท้ายมันก็ทำได้แป๊บเดียวมันก็เลิกเพราะผมแบบได้ยินคำพวกนี้มันอาจจะเยอะเกินไปมั้งครับ
อืม ก่อนที่จะมาแปลงร่างอ่ะจริงๆแล้วฉานเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้วป่ะครับ
ก็ผมเป็นคนที่แบบรู้ตัวตลอดว่าผมอ้วนแล้วผมก็แบบพยายามหาวิธีลดความอ้วนมาเยอะครับอย่างแบบผมเคยไปลงงานวิ่งมาราธอนก็เคย
อืม อืม แล้วคุณวิ่งจบไหม
จบ
จบเหรอ
10 โลด้วยนะครับ
โอ้โหเก่งเก่งตอนนั้นน้ำหนักเท่าไหร่ตอนนั้นก็คือ100กว่า
เก่งไหมครับ แต่ผมวิ่ง ตอนนั้นประมาณสัก100ต้นๆครับผม
ร้อยต้นๆแล้ววิ่งได้เหรอ
มีความลับ
<laughs> ร้อยกว่า
<laughs> ผมวิ่งไปแป๊บหนึ่งครับรู้สึกว่าแบบร่างกายมันไม่ไหวผมเลยนั่งมอไซค์เอา
อืม เดี๋ยวก่อนนะ คุณจบ10
<laughs>
โลแล้วคุณไปนั่งมอเตอร์ไซค์เพื่อเข้าเส้นชัย
ใช่ครับได้เหรียญมาด้วยนะ
โอ้โห
เหรียญยังอยู่ที่บ้านอยู่เลย
พี่ภูมิใจแทนจริงๆ
<laughs> ก็ถือว่าจบพี่ ผมก็แบบชอบหาอะไรฟังไปเรื่อยตอนกลางคืนครับ
อืม
แล้วเนี่ยก่อนนอนอยู่ดีผมแบบได้ยินพอดแคสต์ช่องหนึ่งเขาบอกว่าผู้ชายอะอกสามศอกอย่างพวกเราอ่ะมันต้องดึงข้อให้ขึ้น
อืม
ไม่งั้นมันเสียชาติเกิดหมด
คำแค่ wording อันเนี้ยนะ
ใช่พี่แล้วแบบผมก็รู้สึกว่าเออแล้วเราดึงขึ้นหรือยังผมก็ลุกขึ้นมาลองไปดึงกับไอ้ขอบประตู
อ่าอ่า
ไม่ขึ้นเอ้าเฮ้ยเราก็ผู้ชายนะ
อืม อืม
แล้วงี้เราต้องทำยังไง
อืม
ผมก็เลยแบบคิดกับตัวเองแล้วต้องทำยังไงก็แบบหาข้อมูลว่าเราจะทำไงให้มันดึงขึ้นนะครับก็เลยแบบพยายามออกกำลังกายมากขึ้นแล้วก็เริ่มเข้ายิม
อ่า จุดเปลี่ยนของคนแต่ละคนมันไม่เหมือนกันจริงๆนะทุกคนแค่คำพูดประโยคเดียวสามารถเปลี่ยนน้องฉานไปตลอดกาล
ใช่
ระหว่างทางคุณทำยังไง
ผมคิดว่าโอเคงั้นผมต่อจากเนี้ยผมอยากเป็นคนอ้วนที่มีความสุขพอผมคิดว่าผมอยากเป็นคนอ้วนที่มีความสุขไอ้ความกดดันทุกอย่างที่มันได้มาตลอดทางอะครับมันหายหมดเลยผมเคยจะลดเป็นช่วงเวลาผมไม่กำหนดระยะเวลา
อืม อืม
แล้วผมก็มาเลือกกินแบบที่ผมทำค่อยๆเลือกอาหารแบบให้มันดูอ้วนน้อยลงไปในทุกๆวันทุกๆวันทุกๆมื้อวันไหนที่เราอยากกินอะไรที่เป็นรางวัลให้ตัวเองเราก็กินสมมติแบบทุกวันนี้ผมกินหมูกระทะแทนมื้อเย็นแล้วพรุ่งนี้ผมคิดในหัวเลยว่าผมจะลดความอ้วนปุ๊บผมกินสลัดแทนมื้อเย็นอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันก็สามารถทำได้แค่ช่วงเวลาเดียว
อืม
แต่ถ้าเรายังไปกินหมูกระทะเหมือนเดิมแต่พยายามแบบกินน้ำซุปน้อยๆกินน้ำจิ้มน้อยๆเลือกหมูติดมันให้น้อยลงอะไรแบบนี้ครับผมว่ามันเป็นวิธีที่ความอ้วนที่คุณเคยได้รับแบบเดิมๆอ่ะมันก็น้อยลงผมก็ทำแบบนี้ครับมาตลอดผมไม่ได้ออกกำลังกายเลย
อืม อืม อืม
ผมใช้แค่ขยับให้เยอะขึ้นในทุกๆวันจากตอนนั้น110ผมก็ลงมาเหลือประมาณสัก92
อืม
ช่วง2เดือน
อืมก็เกือบ20โลนะ
ใช่ครับประมาณ18โลแล้วก็หลังจากนั้นผมก็ค่อยเริ่มออกกำลังกาย
อืม
ครับผมก็ออกมาโดยตลอดจนถึงทุกวันนี้ ผมอีโก้เวลาเราเข้ายิมอะครับเราเหมือนแบบเห็นข้างๆยกหนัก
อืม
ผมก็จะพยายามเล่นน้ำหนักที่เขายกได้
อืม
แล้วพอไปพยายามฝืนเล่นน้ำหนักที่เขาเล่นได้สุดท้ายผมเป็นหมอนรองกระดูกครับ หมอนรองทับเส้นประสาท
อ๋อเคลื่อนโอเคแล้วก็เจ็บตัวอีก
เจ็บตัวครับตอนนั้นผมแบบพักรักษาตัวไปประมาณ6เดือนได้
อืมมันมีปัญหาอื่นๆใดๆอีกหรือเปล่าฮะ
มันมีปัญหาอย่างหนึ่งผมแบบไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหมแต่ผมเป็นหนักมากครับผมก็คือเวลาออกกำลังกายใช่ไหมครับแล้วแบบเหงื่อมันเยอะผมก็ต้องสระผมเช้าเย็น
อืม อืม
แล้วเวลาสระผมเช้าเย็นรู้สึกว่าแบบผมมันร่วงเยอะมากพี่ตอนเช้าเนี้ยก็แบบเต็มตะแกรงแล้วอ่ะ
คือมันเป็นเอฟเฟกต์จากการที่เราลดน้ำหนักด้วย
ใช่ครับ แล้วแบบพอเราออกกำลังกายมากขึ้นร่างกายเรามันก็อาจจะเครียดมากขึ้น
อืม
ครับผมมันก็เลยทำให้ผมร่วงเยอะ
แล้วฉานทำไงครับ
ก็ผมเลยหาวิตามินมาทานครับผม
อืม
อันเนี้ยครับเป็นบีไวต้าครับผมอันเนี้ยพอผมได้ทานมาอย่างสม่ำเสมอครับก็รู้สึกว่าเวลาผมอาบน้ำเวลาอะไรพวกเนี้ยมันผมร่วงมันน้อยลงเยอะมากๆครับผมแล้วเวลาทานก็คือแบบแค่ทานหลังอาหารเช้าวันละเม็ด
อืม งั้นแสดงว่าตัวนี้มันเหมือนไปเติมสารอาหารที่เราขาดไว้ให้เรากลับมามีสารอาหารที่ครบถ้วนเหมือนเดิมอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับหนึ่งนะฮะเพราะว่าแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันเรื่องของการน้ำหนักนั่นเองนะฮะ
รู้สึกว่าเรามั่นใจในตัวเองมากขึ้นครับแล้วก็มีโอกาสอะไรหลายๆอย่างเยอะมากขึ้นครับผมในชีวิตได้สร้างตัวตนในโลกออนไลน์มากขึ้นครับผมแล้วก็ทำให้คนแบบรู้จักเรามากขึ้นทำคอนเทนต์เกี่ยวกับลดความอ้วนว่าเราควรลดความอ้วนอย่างมีความสุขนะแล้วเราจะสามารถทำแล้วมันอยู่ได้นานๆเหมือนจะชอบแต่งตัวมากขึ้นแต่ผมมีปัญหาอย่างหนึ่งครับผม
อืม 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 ยังไงฮะ
คือสมัยก่อนกางเกงยีนนะครับของผู้ชายอ่ะมันจะมีเอวประมาณต่ำสุดคือ28
ครับ
เนี่ยมันตัวนี้ที่ผมใส่มา
มันคือ28
มันคือ25
ฮะจากเท่าไหร่110ตอนนั้นเอวเท่าไหร่
ตอนนั้นประมาณ38
38จนเหลือเอว25ทุกวันนี้ต้องดูแลตัวเองยังไงฮะ
ครับผม วันไหนที่เรากินเยอะเราก็ควรต้องออกกำลังกายให้หนักขึ้น
อืม
แล้วก็หิวเมื่อไหร่ก็กินนะครับ
อืม
ตั้งแต่ผมลดความอ้วนมาผมไม่เคยปล่อยให้ตัวเองหิวเลย
อืม
ผมกินอิ่มทุกมื้อผมอยากกินอะไรผมก็กินแต่แค่ผมเลือกกินให้มากขึ้นเหมือนแบบของทอดแล้ววันนี้ครับผมก็แบบหนังไก่ก็ลอกออก
อืม
เวลาไปกินหมูทอด
แล้วกินแต่หนังแล้วก็ทิ้งเนื้อ
ไม่ใช่ครับ <laughs> เอา
<laughs> เลือกกิน
ใช่ครับเลือกกินก็มี
เลือกกินให้มันมากขึ้น
ใช่ครับ ถ้าคุณอยากเริ่มลดความอ้วนนะครับ พยายามเริ่มอะไรจากที่มันง่ายๆเข้าไว้ครับ เพราะส่วนตัวผมอะครับ ผมเริ่มจากทำยากๆมาหลายรูปแบบ สุดท้ายเราก็กลับมาอ้วนอยู่ดี คุณเริ่มอะไรจากที่มันง่ายๆก็ได้ครับ อย่างเช่น คุณจะนอนให้เร็วขึ้นวันละ2-3นาทีก็ได้ ตื่นให้เช้าขึ้นหน่อย ดื่มน้ำให้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็พยายามขยับให้เยอะขึ้นในทุกๆวัน ถ้าคุณเริ่มง่ายอะครับ ทุกอย่างมันก็จะง่ายตาม
พยายามเลือกกินนะฮะไม่ใช่กินไม่เลือก นี่คือสูตรของฉานคนแปลงร่างครับ
<laughs> ครับผม